สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับเหมียวอีกแล้วนะคะ ที่โตออโต้คาร์นะคะ วันนี้เหมียวมีโอกาสมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาซื้อรถกับทางโตออโต้คาร์เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวให้พี่ผู้ชายแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ครับผมชื่อเสือครับผม
พี่เสือรู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงคะ
ก็ รู้จักทาง Google ครับผมพอดี search หาข้อมูลการซื้อรถ ทาง Google ครับผม
แล้วหานานไหมคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ย
ขึ้นมาอันดับแรกๆกันนะครับผมของ ออโต้คาร์ครับผมหาง่ายมากเลยครับ
อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างคะในตัวรถหรือการบริการทางร้านและก็บรรยากาศ
สภาพโดยรวมโอเคมากเลยครับเซลล์บริการดีครับผมน่ารักด้วยครับผม ให้คำแนะนำ ทุกอย่างแม้กระทั่งรอยชนหรือ ตำหนิหรืออะไร ที่มันมี เล็กๆน้อยๆจะบอกทุกอย่างทุกจุด สำคัญของรถเลยครับว่ารถเรามาตรฐานดีครับ
แล้ว ถ้ามีโอกาสจะแนะนำเพื่อนคนรู้จักหรือว่าคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องมาซื้อรถกับทางโตออโต้คาร์ไหมคะ
ครับ อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับแน่นอนครับมีเพื่อนแนะนำแน่นอน100%ครับผม
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เหมียวให้พี่เสือประเมินกับทางโตออโต้คาร์นะคะ ว่าเซลล์ยุเป็นมาตรฐานของโตออโต้คาร์หรือไม่นะคะเดี๋ยวเหมียวจะนับ1 ถึง 3ถ้าใช่ก็เซลล์ยุสุดยอดให้นิดนึงนะคะ
ได้ครับผม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเซลล์ยุจะเป็นมาตรฐานของโตออโต้คาร์หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะนับแล้วนะคะ นับ1ค่ะ นับ2ค่ะ นับ3ค่ะ
เซลล์ยุเป็นมาตรฐานที่ดีครับผม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวก็เป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่เสือรับรถคันนี้ไปไปทางไหนก็ขอให้ได้เงินไปทางไหนก็ขอให้ได้ทองนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ